กลับมาอยู่กับ <laughs> Event เนาะ ของตัวยามาไตปี 2023 ของเซิร์ฟจีน วันนี้จะพามาดูด่านฟาร์มเรียกว่าอะไรอะแผ่นเงิน ของเงิน drop ดีสุดเนาะก็คือศัตรูที่เราจะเจอจะเป็น ตัวของไรเดอร์เนาะซึ่ง แน่นอนคลาสอะไรก็ไม่สนเรา ผมเลือกเป็น CE เร่งอันนี้เนาะเพราะจะได้นี่ แต่เหมือนเพื่อนจะ <laughs> ไม่ตั้งกันเลย ผมขอใส่เพิ่มเป็นอันนี้แล้วกันจะได้ไม่ช้า ผมตี้ที่ผมใช้นะครับจะเป็น ตี้เดิมก็คือ Double Castelia อันนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น CE Event ก่อน เพราะว่าผมไม่ได้เปิดกาชาก็เลย ไม่มีตัวละคร ผมใช้เหมือนเดิมเลยก็คือ3ตัวละครหลักใช้ Double Castelia เนาะแล้วก็ตามด้วยตัวแจกประจำ Event ยามาไตปีนี้ส่วน3ตัวหลังเนี่ยไม่ได้ใช้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะใส่อะไรอันนี้ผมใส่มาเป็นตัวที่ได้ค่าบอลเพิ่มเนาะแล้วก็ CE ใส่เป็น ตัวของจริงๆใส่เป็น4ดาวที่ drop ของจะดีสุดแต่ว่า <laughs> ผมไม่มีก็เลยใส่มาเป็นอันนี้เพื่อจะเร่ง drop พวก ใบชาเนาะเพื่อเอามา craft ของอย่างอื่นได้อะแล้วก็ตัวนี้ผมก็ใส่เป็น CE เร่งเกรด 50% เนาะก็จะได้เร่งเกรดให้เร็วขึ้นอะ ส่วนชุดเนี่ยจริงๆใช้ชุดอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ชุดสลับ นะเพราะว่าทีมนี้ไม่ fix ชุดเนาะเดี๋ยวไปดูในด่านนั้น
私の力が必要ならば。
ศัตรูก็จะเป็นไรเดอร์
要
ก็ไม่มีอะไรกด skill แคสเรียให้หมดครับ
接続、接続、早掛けですよ。カルウェム。熱を帯びなさい。マルミアドワン。
แล้วก็กด skill 1เพิ่ม R แล้วก็ skill เพิ่มดาบของตัว มิโกะเนาะแล้วก็โฮกุไปเลย
ここに向かって。視点に常世、祖に獣。星よ落ち、天土よ沈め。宵闇陰る月見玉。
ได้เกรดคือมา84เลย ถือว่าเยอะมากเลยนะ <laughs> แล้วก็เติมเกรดครับแคสเรีย skill 2แล้วก็
いいよ
โฮกุเลย
地を這う光、天を覆う闇。時すら届かぬ深淵に沈め。宵闇陰る月の御霊。
Wave สุดท้ายก็ไม่มีอะไรก็กด
熱を帯びなさい。
buff ดาบแล้วก็
マルミアドワン。
buff ดาบ <laughs> แล้วก็โฮกุไปเลยครับ
下がっているように。
เลือด150,000ตายอยู่แล้ว
最大解放。宵闇陰る月見玉。とにかくイオの言うことを聞くなのだ。
うまくいくのです。
バカな。
先に進みましょう。
สบายสบาย
宴会は大勝利の後に取っておきます。
อ่ะก็จะเห็นว่าของ drop เนี่ยได้ตัวแผ่นป้ายเงินเนาะเยอะสุด โอเคด่านนี้ก็น่าจะประมาณนี้